เอาครีมใส่ไปใหม่ดิ
ว้าว
เนี่ยอะไรอะลูกทำไมมันดีดขนาดเนี้ย
ทำไมเพื่อนแม่งออฟไลน์กันหมดเลยวะ ปกติแม่งต้องมานั่งเล่นกันแบบเมามัน มา เอ้า อะไรวะ The custom error to the refresh refresh รอบนึง โอ้ กดเข้าเลยเลยแล้วกัน วันนี้ผมจะมาเล่น พุทธแล้วกันนะครับ เอ้าทำไมมันไม่เข้าล่ะ What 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 เกิดอะไรขึ้น มันไม่เข้า แล้วแล้วแล้วไอ้พวกที่เล่นอยู่คืออะไรกันนี่แบบนึง ไอ้พวกที่เล่นอยู่ มันเล่นได้ไงดิมันเล่นได้ไงดิ เอ้ยมันเล่นได้ไง What What are you doing เอ้ยทำไม ทำไมเล่นทำไมกูเล่นไม่ได้คนเดียววะ เดี๋ยวก่อน นี่ไง The Official นั่นไงกูว่าแล้วล่ม เกมจอย สตูดิโอเกม อวตารเกม Xbox App Mobile App เว็บไซต์ แม่งล่มหมดเลย เกือบหมด โอ้ยเบื่อโลกจริง ไอ้พวกหกพันห้าพันสามหมื่นสามพันหนึ่งแสนโอ้โหมันเล่นไปได้ไงวะทำไมกูเล่นไม่ได้ แกนพีทหนึ่งหมื่นกว่าคน เล่นกันไปได้ไงวะ โอ้ย โอ้ยทุกคนทำไมไอ้พวกนี้มันเล่นได้วะทำไมผมเล่นไม่ได้ เดี๋ยวผมเข้ามาอีกรอบแล้วกัน เอาแกนพีทแล้วกันแกนพีทโอ้ The Custom Error Model ยังเนาะ วาเลนไทน์แกนพีทออนไลน์นี่เป็นวันที่ยี่สิบ เสือกมาอัปเดตตอนนี้ เอ้ ไม่ได้เล่นแกนพีทนานเลยคิดถึงคิดถึงบาบาลงไปเล่นหน่อยที่จะเข้าไม่ได้ก็จบคลิปเลยดีกว่า Starting Roblox You are me away from greeting into the exclusive เอ้ยกวนมือถือทำไมมันเข้าไม่ได้วะทำไมมันเข้าไม่ได้ What the heck เนี่ย The custom error เนี่ย ไม่ได้ อ่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ย I don't work เป็น เอ้า what โอเค ไอ้พวกนี้มันเล่นกันไปได้ไงวะเอาภาพไม่ลงดิโอ้โห โอเคทุกคนก็วันนี้ Roblox แม่งล่มกูอุตส่าห์จะมาอัด Blox Fruits ให้ดู โอเค ไปแล้ว